ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องเสี่ยโอ๊คเหมือนเดิม เรามาเล่นกันต่อเลยจาก EP ที่แล้วนะ หูฟังร่วง ใส่ก่อนแป๊บหนึ่ง ในเรามาเล่นด่านนี้เลย
เพลงได้กินมะม่วงกับกินยัง
ได้กินแล้วได้กินแล้วแล้ววันนี้เรามาเล่นกันเลยนะ มาแล้วมา อู้เมื่อกี้เราอุ้ยรถแม่งแรงจัด บอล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  อาพีจีปุ้งปุ้งยิงเข้าเอ้า ไก่ยิงเข้าแม่งยิงออกเฉย เลี้ยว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 เพื่อนเพื่อนอย่างโง่ให้มาก โอ้โหโอ้โหแม่งเจริญพรญาติโยมที่มาเข้า เอาไม่เข้าเมื่อกี้น่ะ โกงอ่ะครับน้องไต่กำแพง ไต่กำแพงเข้า เอาเข้า เอามันหยุดอะไรวะ เอาโหแม่งเจริญ เอาแม่งบัก อันนี้เกมนะ เราไม่ได้เล่นกากนะเป็นเพราะเกม โอ้โหแม่งตายเลยเป็นไงอ่ะแม่ง รู้สึกเขาว่าหิววะ ขอมะม่วงสักชิ้นคงไม่เป็นไร
มาจิ้มก็มีให้มี
แป๊บนึงนะ มาแล้วมาแล้ว
เพลงอยู่ตรงนี้นะ
เอาดีเข้าดีเข้า ไม่เข้าได้ไงวะ มีโฆษณาอีก
ไม่ใช่สปอนเซอร์
ไม่ใช่สปอนเซอร์ยังจะมาเป็นโฆษณา
เขาบอกว่ามีกะปิเผ็ดหวานแล้วก็อะไร
พุ่ง แม่งโดนสอย จังหวะนี้แหละเพลงเอาติดคือ เอาออกก่อนเอาออกก่อน เพื่อนแม่งเจริญอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงหนักหน้ายิง จังหวะนี้มงมาแล้ว เข้า เป็นไงเข้าอ่ะ อย่ามาขวางไอ้น้อง ดีฟ ตุ้มขวางหน้าเหรอ ไปแล้วจ้าแม่งติงติ๋วติ๋ว เก็บของ มาดิใครแม่งมาด้านหน้าแม่งโดนอ่ะ กำจัดพบพิษพบภัยเอาดิยิงยิงดิยิง ตายอีกแล้วว่ะ ก็อาจจะเล่นกลับไปนิดก็ขออภัย
อ่ะแม่หัวร้อนเลย
เอาแพ้ได้ไงอ่ะ เอาแพ้ได้ไงอ่ะ ศูนย์เหรอ ศูนย์เหรอแพ้เหรอ แก้ตัวขอแก้ตัว
เองเป็นไร
โอ้ยมา โอ้ย กินยาเพิ่มพลังมาแล้ว
มะม่วงอะสิ
พุ่ง ตุ้ม ตายไปหนึ่งเพื่อนป้องกันนี่ป้องกัน ตู้แม่งใครอยากมาสวยกับพี่ไอ้สวนนี่ โอ้โหแม่งกล้ามาแซงมาแซงมาแซง เก็บ แล้วเก็บ object เก็บ object เอาเพื่อนแม่ง เพื่อน ดูดิแม่งอุ้ยอุ้ยดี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 แม่งกระโดดถีบยอดหน้า
อืม
กิ้งจังหวะนี้ครับพี่บีพี่ไว้เจงไปแล้วโอ้โห
ใครวะ
อ้าวอ้าวโอ้โหแม่งไต่กำแพงอยู่โอ้โห ไปดิไปดิยิงบูทให้ เข้าเข้า เข้าสวย ดูภาพรีเพย์ เลยแม่งวะครับผมยิงไปแล้ว จังหวะนี้ยิงอันนี้อ้าวแม่งเผลอกด ยิง ดูดินะเวลามันวนอ่ะมันไม่ได้อ่ะ เป็นไรวะมันบ้าของเกมอ่ะ ไปเดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวสาย support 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 โอ้ ตาสัตสิน แต่เรื่องก็มีโฆษณา
สองตัวเลย
ไม่มีหมาว่ามีหมาใหม่มาใครวะ
หมายสองตัวนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไอ้นี่มันตอนเด็กเลยที่เพมเคยเล่นกับมันอะ
โอ้พ่อมันไม่โตไปขนาดนี้หรอก
เออว่ะแต่มันเราไม่ได้เจอมาไอตัวมาเป็นปีแล้วนะ
ไม่1 ปี ถ้า1 ปีไปนี้พอขึ้นป.3แล้ว เออ ไม่ถ้า1 อาทิตย์เอง จังวันนี้ตุ้มแม่งตายเลย
มันโชคดีนะมันไม่เห็นไทเกอร์ไม่มันวิ่งเข้าบ้านมันกัดแมว
เฮ้ย อุ้ยแม่งโดนใส่หน้า
อ๋อมันหลบรถ มันหลบรถ
ยิง ยิง
มันแค่หลบรถเฉยๆจริงๆมันเห็นไทเกอร์
เอา นักเลงอ่ะดูดิทุกคน
ใครนักเลงวะ
จังหวะนี้จังหวะนี้ ใครกล้ามาแข่งผมผมแข่งนะ สเลปเปอร์หนึ่งตู้มดักหน้าครับเขาเรียกว่าดักหน้านะไอ้หนู จึ๊บเก็บ object เอียงไปดิเฮ้ยแม่งจะเข้าอ่ะ ตาย มาแล้วครับพระเอกมาแล้ว
แม่จ๋าวันนี้การบ้านหนูเยอะมากเลยหนูทำยังไงให้มันเสร็จ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเป็นปกติแล้วนะ
ใช่
ถอดเสื้อผ้าเลยเดี๋ยวแม่หุงข้าวก่อน
หนูขอทำการบ้านก่อน
แม่เขาบอกว่าให้เอา บอกให้เอาออกมาแล้วก็ผ้าคลุมอ่ะ
ยิงแม่งยิงไปไหนวะเฮ้ย
แต่
ตัวเล็กมากอ่ะ
กับพี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
ชนะ
เหลือคนมีมะม่วง จะน้ำแข็งอ่ะ น้ำเปล่ากิน
บอส
โดบีโดบีอะไรนั่นนะ
ว่าจะมีคนเดียว
นอนกับพี่อีกไหม
ลุย
อุ้ยอยู่ไหนอ่ะ อยู่บนโต๊ะคอมพี่ฝนอ่ะโต๊ะดูแบบ
ยิง
แม่น้องกินน้ำไหม กิน
เอาป้อนน้องอ่ะได้ปะ
น้องกินไหมอ่ะ อุ้ย
เราต้องจับอ้าปากน้อง
เอามันอยู่ด้านหลังอ่ะ
มาให้แม่ป้อน
ดูดิแม่งโกงอ่ะ
หนูป้อนเป็นเราต้องจับอ้าปากน้อง
ดูดิ
เฮงๆหนูจะป้อนมันยังไงอ่ะ
มันเหมือนโกงจัดอ่ะ
จมูกหนูเบี้ยวอย่างนี้
มันอยู่ด้านหลังเราแล้วเราก็ยิงมันไม่ได้อ่ะ
พอ น้ำ จะน้ำหกหน่อยเดียว แต่ว่าพี่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
โอ้โหแพงอะไรอะเปลี่ยนเสื้อผ้า
พี่ให้บาทหนึ่ง
ลุย
ไม่เอา
แก้ตัว
ให้5 บาท 6 บาท
ไม่เอา
ไม่ให้
ไม่เอา
เออก็พี่บอกไม่ให้
ดีเข้าข้างก่อนเลย เจ็บอ่ะ
เฮงเฮง
เจ็บว่ะ เจ็บว่ะ
แม่
รีบมาแต่ชนน่ะ
เฮง
ไม่ไหวไม่ไหว
เอาไป
ออกซ้ายดีกว่า
ไม่เสร็จแล้ว
ถุงเท้าหนูจะไม่มีสายเลยหนูลืมเอาไปซัก
โล่โอเค
ซักเพราะมันนี้ลืมกันอุ้ยแม่เอาออกไปเหรอิ
ตูมมาส
แม่เอาออกไปซักให้หนูเหรออะไรถุงเท้าอะ
ซักไหนอ่ะมึงไม่ซัก
ถุงเท้าอะ ถุงเท้าที่แม่จับเมื่อเช้าในชั้นอะ
เอา เออ
ก็นั่นแหละก็ที่เลือกกันนั่นแหละแล้วหนูบอกของหนูคู่เดียวนะ
อ๋อ มันมีคู่หนูด้วย แม่หยิบไปทำไม
ไม่มี
ไอ้ที่ในชั้นนั่นน่ะ
เออไม่มีก็มีแค่สามคู่ที่แม่ถือออกไป
ในชั้นนั่นน่ะแม่ได้หยิบไปไหม
ชั้นไหนไม่ได้หยิบอะไรไปเลย
ชั้นข้างล่าง
ไม่ได้หยิบ
แม่พูดอย่างนี้ดิ
ไม่ได้หยิบอะไรเลยเออ
ก็แม่เอาไปไม่ใช่หรอแม่หยิบ
ฮะ ไม่รู้นะไม่รู้นะไม่รู้นะ
ถุงเท้าใต้ชั้นหนูอ่ะ
ไหนชั้นไหนชั้นไหนชี้ดิ
ชั้นข้างล่างสุดอ่ะ
go
ชั้นไม้เหรอ
เออ
ไหนไปดูซิมันอยู่ไหม
มันไม่มี
ยิงไปก่อนหนึ่งที ยิงไปก่อนสองที
ไม่มีแม่ก็หยิบมาแค่สามคู่เมื่อเช้านั่นแหละ
สามคู่นั้นแม่หยิบมาจากไหน
นี่เรามาอยู่ด้านหลังอ่ะ
แม่เอาไป
ดูดิแม่งโคตรขี้โกงเลย
ไปไว้ไหนต้องพูดอย่างนี้
ใส่ไปเมื่อเช้าอ่ะ
เอากลายเป็นเอม
ที่
เฮง
ขอดูต่อ แล้วมึงจะแพ้อย่างเดียวไม่ได้
มันเปียก
นี่เราออกซ้ายดีกว่า
สรุปคือหนูมีคู่เดียว
ยิงสองนัด
เฮงเฮงโซนนะเฮงเฮงอยู่นิ่งๆเลยสมุดเปียกหมดแล้วเนี่ย
ชั้นเอง
โชคดีที่ทำหน้านั้นเสร็จแล้ว
ตุ้มตุ้ม แข่งโป๊กแข่งโป๊กครับ อุ้ย โอ้โหแม่งเหลือเราคนเดียว ดูดิเขาเรียกคนนักเลงอ่ะดูดิ นักเลงจัดอ่ะ ดูดิดูดิโกงจัดอ่ะมัน จบคิวแล้วแม่งหัวร้อน จบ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 